ถ้าคุณคุยกับฝรั่งนะคะ แล้วคุณก็ฟังเขาไม่ทันนะคะ หรือว่าคุณไม่เข้าใจอย่างเงี้ยครูใหม่เนี่ยมีประโยคนะคะ ที่จะให้ทุกคนเนี่ยจะต้องเรียกว่าจำเอาไว้ในหัวเลยนะคะสำหรับ 2 กรณีต่อไปนี้ก็คือ กรณีที่1เนี่ยเวลาที่เราคุยกับชาวต่างชาติแล้วเราฟังไม่ทัน คืออันนี้ฟังไม่ทันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเพราะ เขาพูดเร็วเกินไป หรือว่าอาจจะสำเนียงนะคะ หรือว่าเราอาจจะไม่ทันฟังจริง ๆนะคะ แล้วก็กรณีที่ 2 ก็คือคุณ ก็ฟังทันนะ แต่ว่าไม่เข้าใจยังงงอยู่นะคะสำหรับข้อที่1นะคะ กรณีที่เราฟังไม่ทันเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็แค่บอกเข้าไปว่าฉันฟังไม่ทัน Sorry, I missed that. Sorry, I didn't catch that นะคะ หรือว่า I'm sorry, I didn't hear you clearly นะคะเราฟังไม่ค่อยถนัดนะคะ แล้วก็ต่อด้วยประโยคให้เขาเนี่ย พูดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ Could you say it again? Could you repeat it again? ใช้ could เพราะว่ามันจะแสดงถึงความสุภาพนะคะ โอเค หรือว่า Could you repeat that question again, please? นะคะ หรือว่า Would you mind speaking more slowly? ประมาณนี้นะคะ โอเค ในกรณีที่1นะคะ คราวนี้มาที่กรณีที่2นะคะ ก็คือเราฟังแล้วเหมือนจะได้ยินชัดแต่ว่าไม่เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็คือคุณอยากจะให้เขาเนี่ยช่วยอธิบายให้มากขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะยกตัวอย่างนะคะ โอเค ประโยคที่คุณสามารถที่จะนำไปใช้ได้ก็คือ I'm not sure what you mean นะคะ หรือว่า What do you mean by that? What do you mean by คำที่เขาพูดแล้วคุณก็ยกมาเลยก็ได้เป็นคำคำนั้นนะคะ What do you mean by profitability นะคะ แล้วเราก็ต่อด้วย Could you please explain it? Explain ก็คือแปลว่าอธิบายนะคะ หรือว่า Could you please clarify a bit more detail นะคะ clarify เนี่ยมีความหมายคล้ายกับคำว่า explain นะคะ ก็คือแปลว่าอธิบายนะคะ หรือว่าชี้แจงแจกแจงมานะคะ หรือคุณอาจจะให้เขายกตัวอย่างใช่ไหมอ่ะ Could you please give some examples? ประโยคพวกนี้นะคะ ฝึกพูดให้ติดปากไปเลยนะคะ แล้วมันจะทำให้บทสนทนากับชาวต่างชาติเนี่ย ลื่นไหลนะคะ แล้วเราก็จะได้ความรู้ไปด้วยนะคะ อย่าหยุดหรือว่าแกล้งเงียบนะคะ หรือว่าเฉยๆไปพูดเรื่องอื่นนะคะ และที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดสมมติเป็นที่ทำงานเนี่ย หัวหน้าคุณสั่งงาน something มาแล้วคุณก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ถามซ้ำอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าอาจจะเสียงานเสียการเราอาจจะส่งงานไม่เสร็จไม่ได้ทำอะไรก็ได้เลยนะคะเอาล่ะวันนี้นะคะ krumai ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะมีความกล้ามากขึ้นนะคะ ถ้าคุณไม่กล้าวันนี้นะคะ คุณก็จะต้องอายตลอดไปนะคะจำเอาไว้นะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย